ขึ้นไปขึ้นมา คิดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพิษ
ครับผม
ก็เลยว่า สมเด็จพระพุทธโคดม บรมบารมี เขมคุณเขม
บรม
สิริสันติสุข
บรมบารมี เขมคุณเขม
หลวงตาเลยบ่ขาดใจ
ครับผม
เอาชื่อหลวงพ่อทั้งเบิดนั่นซะว่า
วิสารนี่สิครับ
สมเด็จพระพุทธโคดม บรมบารมี วิสารเขมคุณเขม สิริสันติสุข
ใส่ชื่อหลวงพ่อใหญ่เต็มชื่อเลยครับ วิสารเขมคุณนะครับ
<coughs> ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่นนะ
ครับผม เด้อนะครับ มีทั้ง
จังอิ่มใจหลวงตา
ครับผม
เพราะหลวงพ่อเป็นผู้บอกง่ายๆว่า นอกจากพระราชพิชญาณมุนีแล้วก็ หลวงพ่อใหญ่เพิ่นแนะให้เบิดนะ
ครับผม
ก็ที่ตกลงจากอยู่หลวงพ่อเจ้าคุณนั้นบอกว่า บ่อยากให้ไปไกล อยากอยู่ใกล้ๆ ก็คิดไว้อยู่
ครับผม
แต่วันใดข้าไปกราบเรียนหลวงพ่อใหญ่วัดพิษ เพิ่นจังปรารภเพิ่นฟัง
เพิ่นมาก็นั่งอยู่หน้าศาลานี่ตลอด หลวงพ่อใหญ่มา มานั่งกับพ่อใหญ่โทนนะ
เอาอยู่นำเพิ่นอยู่บ่สมัยตะกี้เดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ย ศิษย์เก่าศิษย์แก่นะครับ
ถามผมนี่
โอ้ย
แต่ว่าเพิ่นนั่งเบิ่งไปเบิ่งมาก็เห็นวัตถุโบราณนั่นแหละ
โอ้
ครับ
ครับผม
ผมบวชหลวงพ่อ
เพิ่นเห็นแล้ว เพิ่นหลวงตามากราบ เพิ่นยังเว้าเพิ่นฟัง
อ๋อ
มันนี่ปี 2545 คันจำบ่ผิดนี่
ครับผม
จนหลวงตามันจะนิมิตเห็น เวลาเขาสร้างขึ้นโบสถ์สองชั้นนั่นนะ จึงเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งครับ แต่ว่าผมยาวเป็นผ้าห่มจีวรเลย
โอ้
อยู่กลางโบสถ์นั่น แต่บ่แม่นอยู่ฐานใต้ บ่แม่นอยู่เทิง
ครับผม
แต่ว่าอยู่กลางโบสถ์นั่น พอเห็นปุ๊บ บัดนี้ผมยาวๆ เพิ่นลดลมพัดปลิวลด รัตนมงคล อันวัตถุมงคลเต็มหัวอยู่
โอ้
ยังกระจัดกระจายอยู่ เห็นครับ
ที่หลวงพ่อใหญ่เพิ่นเว้าบ่ครับ
บ่แม่น หลังมาหั่น
หลังมาหั่นติครับ
ครับ หลวงพ่อเพิ่นท้วงก่อน
อ๋อ
ตั้งแต่เพิ่นมาเทื่อแรกจังซี่นะ
หลวงพ่อเพิ่นมาแต่สมัยพ่อใหญ่โทนขี่รถอีซูซุกับฝาก
แต่สมัยสร้างวัดขึ้นใหม่ๆนั่นติครับ
ครับ <coughs> แต่ว่าเธอก็ได้โบสถ์ก็มุงหญ้าไว้
อ๋อ เป็นฐานโบสถ์ซื่อๆติครับ
ศาลาเก่าอันที่จงหลวงตาจงไว้ข้างเดียวหั่น
ครับผม
ก็ต้องหั่นก็มุงแล้ว บ่ได้เทพื้นซ้ำเนาะ
เทพื้นปีผมบวชนะครับ หินอ่อนมาจากหลวงปู่สวง
<coughs> นั่นแหละ แต่ว่ามานั่งเบิ่งโดนเติบแล้วเราจังเว้านั่น หลวงตาโอ้ย ว่าเมตตาอีหลี
มุงหญ้า
แต่ยังเว้าหั่นเว้านี่ต่อไปอีกอยู่ วัดละวัดเฮาเด้อ ต้นไม้ของเขาเด้อ
ครับผม
เป็นหยังบอกเขาก่อนเด้อ
ครับผม
บ่ได้ถามนี่นี่
ครับผม
ก็เว้าขึ้นเลยจังซี่นะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อขี่รถแก๊ปมาครับ พ่อใหญ่โทน บ่มีผู้ติดตามเด้
มันคักอีหลี
มาแล้วพ่อใหญ่โทน
พระคุณหลวงพ่อเพิ่นมา
สองต่อสองหมดเลย
แนะให้เบิดทุกอย่าง ตั้งแต่ไปกราบปรึกษาเพิ่นพุ้น ตั้งแต่ว่าสิอยู่หรือบ่อยู่ให้กราบเรียนหลวงพ่อก่อนจังซี่นะ
ครับผม
อยู่วัดพิษ เพิ่นจังเว้าเพิ่นฟัง อยู่โลด บ่เป็นหยัง อยู่โลด
มันมีเหตุมีปัจจัยเนาะครับหลวงตาเนาะ
โอ้ย
ความเป็นมา
ตอนแรกเว้าส่ำนี้หลวงตาบ่ได้พักใจนะ อยากกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพิจารณาให้ผมแหน่ คันกับผมอยู่บ่อนใด คันมันบ่สามารถที่จะลงพระศาสนา เผยแผ่พระศาสนาได้ กับผมก็บ่อยากอยู่ คันว่าบ่อนใดพอที่เป็นไปได้ กับผมก็จังอยากอยู่ หลวงพ่อก็ว่าอยู่โลด บ่เป็นหยัง
ทางดินทราย
บัดสุดท้ายเว้าอีก บ่แม่นว่าอยู่โลดใด อยากไปอยู่นำพร้อมพุ้นเด้ เพิ่นว่า
โอ้
หลวงตาจึงตัดสินใจ
หลวงพ่อใหญ่จนว่าคันเป็นไปได้ก็อยากมาอยู่นำพุ้นละติครับ
ครับ
โอ้
เพิ่นเว้ากันนี่ อยากไปอยู่นำพร้อมพุ้นเด้ว่าซั่น คันพระเดชพระคุณหลวงพ่อเว้าจังซี่กับผมก็ตกลงครับ อยู่ครับ ก็ว่าซั่นแหล้วเว้ย
ก็ย้อนพระเดชพระคุณหลวงตาอัญเชิญพระนามของหลวงพ่อใหญ่มาเป็นชื่อพระพุทธรูปนี่เนาะครับเนาะ
ครับ นั่นแหละ
วิสารเขมคุณ
เขม
เขม
ครับ
ตัวเขมนี่ของ
หลวงตา
ของหลวงตาเนาะครับเนาะ
เกษม
วิสารเขมคุณนี่หลวงพ่อใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
สมเด็จพระพุทธโคดม
บรมบารมี
บรมบารมี
วิสารเขมคุณเขม
วิสารเขมคุณเขม
สิริสันติสุข
สิริสันติสุข
ต้องมีสันติสุข ถ้าไม่มีสันติสุขไม่ใช่
โอ้ย ทุกเริ่มแต่ความหมายตั้งแต่ต้นจนนี่คือ ความหมายเบิดทุกอันเนาะครับเนาะ
สันติสุข
อยู่ที่ใดต้องมีคำว่าสันติสุข
ป้ายวัดกับสันติสุข
แต่อยู่วัดผิด
ครับผม
แต่บ่ทันได้ออกมาอยู่พุ้นเด้
ครับผม
ที่ลาหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปิยานมุนีไปปฏิบัติ อยู่ในห้องกรรมฐานหลังโบสถ์
ครับผม
แล้วโยมนั่งภาวนาไปมันละแวบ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 ขึ้นมาสินะ สันติสุข
ป้ายวัดตัวเก่าสันติสุข
ความสุขอันเกิดจากความสงบ คือพระนิพพาน
อ๋อ
อยู่ที่ใดต้องมีคำว่าสันติสุข คิดไว้แต่พุ่นแล้วมาหอยเขียนโลดจะว่าจะพระคุณสมเด็จเพิ่นว่า ยังไม่ได้ขอสร้างวัดตั้งวัดอะไรก็เขียนว่าวัดเก่าสันติสุข เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> สมเด็จ
บ่ทันได้เป็นวัดแต่ว่าตั้งเป็นวัดก่อนล่ะติครับ
วัดเก่าสันติสุขแล้วว่าซั่น
เอาขึ้นป้ายอยู่นี่วัดเก่าสันติสุขบ่นี่ มาเปลี่ยนกับวังตั้งวัดวัดเก่าบ่ตามเดิม
อ๋อ อันเจ้าคุณชอบเพิ่นก็เอิ้นแต่วัดเก่าสันติสุขเด้อครับเพิ่นบ่เอิ้นวัดบ้านเก่าบ่อเด้ว่าเพิ่นเอิ้น
เก่าสันติ
ครูบาอาจารย์ทางวัดพิษเพิ่นสิเอิ้นวัดแต่วัด บ้านเก่าบ่อ บ่ค่อยเอิ้น วัดเก่าสันเอิ้นแต่วัดเก่าสันติสุขนะครับบ่เอิ้นวัดบ้านเก่าบ่อนะครับเพิ่นชินกับชื่อนี้แล้วนะครับ
เริ่มแรกก็สันติสุขนั่นเนาะต้องมาเปลี่ยนเป็นเก่าบ่เก่าบ่ตามเดิม
แต่มันประทับใจ
ครับผม
ปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมไปเนี่ย ความสงบสุขนี่โอ้ยมันบ่มีคือบ่มีแนวใดคือนะ
ครับผม
มันเป็นสิ่งที่ เว้าสั้นๆก็คือมันเหนือโลกจ้ะ สันติสุขตัวนี้ จังหวะนี้ ก็เลยอ้าวว่าซั่นว่า ออกมาสมเป็นบ้านเก่าอีก
ครับผม
เว้ากันผู้ใดฟังคันผู้ใดบ่เคยได้ยิน ขนหัวลุกหัวพองไปเลย
ครับผม
คนขี้ดินขึ้นฐานพระพุทธสันติสุข
สมัยแต่กี้บ่
ก็จะหัน
แม่นมาอย่างนั้น
อ๋อ
ผมมาขนขึ้นจนเต็มถัง
ผู้มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดยากเลย
ผู้ใดมาได้กี่ก็มาขนขึ้นตักดินขึ้น
ก็จำบ่ค่อยได้จำได้แต่ว่าจะลงน้ำสระนั่นแหละจำได้แหน่จักหน่อย
เฮ้ย ผมหมดแล้ว นี่แหละบ่ลงยัง
นี่แหละตอนเช้าขึ้นมาก็ไม่ทำไมครับ
ครับผม
อารมณ์มาดูละ
น้ำสระหลายปานใดติครับ
เลิกหลายปานใด ว่าง่ายๆเด้
ครับผม
ลงโลดได้เลยนี่
คนพิเศษตัวนี้
สาธุตลอด โอ้ยอาจารย์
คนมาเบิ่งบักหลายหนึ่งนะ
แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดจังซี่นะเขาเจ้าโมทนามาเขาเจ้าสิดีใจ
ครับผม
อันนี้สายทานศรัทธาทุกฝ่ายร่วมกันบริจาค
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้เห็นประมาณ หลวงตาว่าประมาณองค์พระทั้งอย่างวัตถุยานประมาณ 500,000
ประมาณ500,000 บาทติครับ
แล้ววันนี้ บริเวณเนี่ยจะปูตัวหนอน
อ๋อ
แล้วแม่บรรณาก็เลยว่า ก็ประมาณสัก 800,000 นะคะว่าซั่น
เพิ่นสิ
ตัวนอนก็สิเฮ็ดฮอดพี่บ่ครับ
พูดแล้ว
โอ้ยก็สิกว้าง
พูด
ผมว่า
บริเวณ
หลวงตาสิมาให้ธรรมะอยู่นี่แหล้วบัดนี้
ต้นโพธิ์ ก็จะสอบอารมณ์ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อยู่แถวนี้
ปฏิบัติ นั่งอยู่ห่มไม้
แม่นมันบ่แพ้ทางในเด้หม้องนี้ก็ได้นะ
มาคือพี่บาดนี้ข้างในก็สิบาดนี้ต่อไปเนี่ยหลวงตาสิเฮ็ดหยังอีกเนาะ
ผู้ใดเข้ามานี่มันสิเห็นก่อนหมู่เด้พุทธรูปองค์นี้ เพราะว่าอยู่มุมนอกอีหลีนะ
หลวงตาคิดเนาะ
ครับผม
คัน 6 โมงแลงเฮาก็ปิด หม่องหั้นหม่องครูบาอาจารย์เพิ่นปฏิบัติกรรมฐาน
ครับผม
คนก็บ่ค่อยจะเข้า
ครับผม
อันนี้หั้นเป็นสถานที่รวมไป ไผมายามใดก็ได้
ใผอยากมากราบพระมาได้ก็ได้ติ
ต่อไปอย่างหนึ่งหลวงตาสิสร้างอยู่นะ ห้องน้ำ
เอ้า มันเป็นปกติ
มันไกล ผมมาฟังทางนี้อีก ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งครับ
เอาละ เอาละ
ต้นโพธิ์ใหญ่ซ่าอยู่ครับ คันใหญ่ไวกว่านี้สิดีหลายอยู่ครับ สิเป็นฮ่มไว 2-3 ปีครับ 2 ปีกว่าไหม
อันปลูกต้นทางอื่นมันทั้งบ่ได้หด มันก็เลยบ่ขึ้น
ครับผม
อันนี้เฮาใส่อาหารมันก็เลยขึ้น แต่ว่าพยายามหดมันอยู่คู่มื้อนะ
ครับผม
คันต้นนี้ขึ้นก็เฮาก็แต่งทางนี้ไว้บ่ให้ออกมาหลายนะ
ครับผม
บัดนี้ทางอื่นน่ะบ่เป็นหยัง แล้วก็พอถ่ายรูปก็ติด
ติดอยู่ต้น
หน้าต้นโพธิ์นะ
ครับผม
ครับ แล้วทั้งเป็นป่าอยู่แล้วมันก็หลวงตาว่าสิงามอีหลีเติบอยู่เลย
โอ้ งามครับ องค์นี้งามครับ ปูต้นหนอนแฮ่งสิงามครับ
ครับ
ปูต้นหนอนแล้วก็สิเชื่อมต่อกับถนนเลยบัดนี้
ความตั้งใจเนาะ
ครับผม
อยากได้สาวกสาวิกาและผู้อุปถัมภ์บำรุงนำจังซี่นะ
สาวกสาวิกา
สำคัญ สำคัญ
ประดิษฐานอยู่ข้างบ่ครับ
ครับ สมมติว่าอัครสาวกซ้ายขวาแม่นบ่
ครับผม
แล้วบัดนี้ก็พระมหากัสสปะ พระอานนท์ พระสีวลี เอตทัคคะนะ
ครับผม
แล้วก็พระอีกหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็มาทางนี้บัดนี้ฮอดอุบาสิกาก็
นางวิสาขาจังซี่สิครับ อนาถบิณฑิกเศรษฐีจังซี่ครับ
ครับ
อ๋อ มาประดิษฐานไว้ใกล้ๆ กันจังซี่ครับ ติ
ให้ออกมาจังซี่นะ อ๋อ หันหน้ามาหา
พุทธเจ้า
ครับ
หาพุทธรูปนี่ติครับ
ครับ
อ๋อ
คิดไว้
จังบ่แปนปานใดเนาะครับหลวงตาเนาะ
ครับ มันจะเป็นตาเบิ่ง
อ๋อ
อยากประกาศว่าสมมติว่านางสุชาดาแม่นบ่
ครับผม
มหาอุบาสิกาเพิ่นถวายข้าวมธุปายาส และพระองค์ก็ได้ตรัสรู้
ครับผม ครับผม
พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ มันเป็นประวัติในตัว
ครับผม
บัดนี้นางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้บรรลุธรรมแล้วก็จรรโลงบวรพุทธศาสนาจังซี่นะ
ครับผม
บัดนี้ส่วนผู้อื่นก็หาจังหาเอาจังซี่นะอาจารย์มหา
ครับผม
หลวงตาว่า
หลวงตาสิต้องการเป็นปูนหรือเป็นหินครับ ต้องการ
เป็นปูนดีกว่า
เป็นปูนงามกว่าติครับ
งามกว่าครับ
อ๋อ นะครับ พอดี
มาเล็กเพิ่นเฮ็ดจบดี แล้วจังเฮาก็เฮ็ดซอยกันจังซี่ แล้วมาแต่งหน้าแต่งหยังให้
ครับผม
เฮ็ดพิเศษพิเศษจักหน่อยหม่อง
โอ้ ซุมื้อช่างเขาเจ้าเฮ็ดงามเลยครับ ซุมื้อนี้ เบิ่งคือจั่งงานหลวงพ่อใหญ่จั่งซี้หั่น หลวงพ่ออัน
ไปเบิ่งช้าง
บ่ใช่นิ่งนี่เฮ็ดงาม
ช้างมันพ่อสี่งา
โอ้ย
ช้างสี่งา
แล้วเพิ่นเสียเนี่ยกับงาน
โอ้ย ผมก็ส่ำหลวงตานะครับ